สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ TOYOTA VELLFIRE AH20 นะครับ ลูกค้าเข้ามาติดตั้งกล้องรอบคันนะครับ นี่เป็นรูปเหมือนรถ Vellfire เลยนะฮะนี่แบบนี้ อันนี้เป็นมุมมองภาพแบบ 3D นะครับผมสามารถเลือกดูได้ทั้งแบบ 2D และ 3D เดี๋ยวผมกด 2D ให้ดู 2D ก็มีด้านหน้าครับ ด้านหลังด้านซ้ายนะฮะด้านขวานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมุมมองซ้ายขวา สามารถบันทึกได้รอบทิศทางเลยนะครับ หน้าหลังซ้ายขวานะฮะหากเข้าเกียร์ถอยหลังครับ นี่ก็จะเป็นกล้องถอยหลังแบบนี้นะฮะ แล้วก็เลือกดูได้ทั้งแบบมุม 2D แล้วก็ 3D อันนี้เป็นมุม 3D เรากดกลับมานะครับ บันทึกรอบทิศทางนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเลือกติดเป็นจอ Android ด้วยนะครับ จอ Android เนี่ย ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ CPU นะครับ 2.7 GHz นะครับ ความเร็วนะฮะ 3 CPU นะครับ เป็นชิปของ Unisoc นะฮะ A7870SC นะครับ สีภาพ 2K คมชัดสวยงามมากนี่ ถ้าจะเห็นนะก็คือ UI เนี่ยล้ำมาก ๆ เลยนะครับ ก็หากใครนะฮะที่สนใจนะครับ ติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องรอบคันนะฮะ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่ร้าน JSPRO นะฮะ เรายินดีดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ